อะไรสวยขนาดเนี้ย
โอ้โหกำลังใจ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ ศิรินาถอักษรเสือค่ะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะตั้งแต่ก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวแอมเวย์นะคะเป็นครั้งแรกที่ได้จับไมค์และขึ้นเวทีนะคะ โอเคค่ะค่ะก็จากภาพนะคะภาพแรกเลยนะคะก็คือหนูเองค่ะน้ำหนัก78กิโลค่ะ ตอนนี้ภาพที่2ชุดว่ายน้ำนะคะก็คือ42 52กิโลลงมา20กว่ากิโลค่ะใช่ค่ะรูปสีฟ้านะคะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนนะคะอดีตหนูเป็นพยาบาลนะคะเป็นพยาบาล15ปีนะคะแล้วก็แต่งงานนะคะคุณสามีก็เลยให้ลาออกนะคะเพราะว่าทางบ้านสามีมีธุรกิจนะคะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะคะแล้วตอนนี้นะคะก็ทำหลายอย่างนะคะก็มีวัสดุก่อสร้างทำขนส่งพัสดุแล้วก็มีร้านอาหาร4สาขานะคะมีในตัวเมืองขอนแก่นด้วยนะคะค่ะแล้ว <laughs> อยู่ประชาสโมสรนะคะถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสะดวกก็เรียนเชิญนะคะแล้วก็ หลังแต่งงานก็มีน้องมีบุตรนะคะ2คนเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะทีนี้พอหลังแต่งงานนะคะหลังจากมีน้องก็ มีน้ำหนักเยอะเลยค่ะตามภาพเลยนะคะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะขนาดนี้ค่ะเพราะตอนเป็นสาวนี่แค่46 47ตอนเป็นพยาบาลนะคะ หลังแต่งงานนะคะก็ มีแผนว่าทำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็หาเงินเพราะว่าเรามีลูก2คนเราก็จะมีเป้าหมายก็เลยคุยกันกับแฟนว่าเราทำหลายอย่างแล้วทีนี้เราจะยังไงแบบไหนนะคะทีนี้ก็อันดับแรกเลยคือการที่เปลี่ยนตัวเองนะคะคือเปลี่ยนที่ตัวเราง่ายสุดแล้วก็ดีสุดค่ะก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายในการลดน้ำหนักแบบจริงจังนะคะเพราะว่าตอนอ้วนนะคะก็มีอาการปวดเข่า ชาครึ่งซีกนะคะเหมือนจะเป็นอัมพฤกษ์ ค่ะใช่แล้วก็เข้าโรงพยาบาลขอนแก่นรามนี่คือทุกสัปดาห์เขาจะรู้จักแล้วก็จำหน้าได้เลยจากพี่พยาบาลนะคะแล้วก็ร้านนวดอะไรนี่ก็คือรู้จักเป็นลูกค้าประจำเลยนะคะแล้วทีนี้ การเจ็บป่วยทางร่างกายนะคะเพราะเราก็เป็นพยาบาลก่อนเราไม่คิดว่าครั้งหนึ่งเราจะมีอาการแบบนี้เพราะเราเคยแต่ดูแลผู้ป่วยนะคะก็เลยหันมาดูแลตัวเองแบบจริงจังค่ะก็ได้การสนับสนุนนะคะจากคุณพลพีนะคะซึ่งเป็นผู้สปอนเซอร์ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ลงมาทั้งหมด20กว่ากิโลค่ะก็28กิโลอ่ะก็ดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพโอกาสต่างๆแล้วก็ ทุกอย่างอะค่ะคือดีขึ้นหมดเลยแต่ก่อนนะคะก็เข้าประชุมครั้งแรกเนี่ยเคยเห็นแต่พี่ๆขึ้นมาบนเวทีนี่แหละค่ะรู้ว่ามันเป็นโอกาสแล้วมันพลิกชีวิตค่ะแต่มันจริงๆค่ะนี่คือหนูสัมผัสได้แล้วทุกอย่างมันเข้ามาหาเรามีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็ เป็นบุญมากที่หนูได้บอกต่อกับคนอื่นนะคะซึ่ง ก็คือเรามีโอกาสหลังจากเราแข็งแรงแล้วนะคะก็ได้มีโอกาสดูแลครอบครัวไม่ว่าจะเป็นฝั่งสามีคุณพ่อคุณย่าคุณปู่คุณย่านะคะลุงป้าน้าอาแล้วก็ พ่อแม่ค่ะทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็บอกต่อในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าตรงนี้เราเจอมาเองแล้วเราก็เปลี่ยนตัวเองได้ค่ะคือมันแข็งแรงเฉพาะเราแล้วก็มันก็ส่งผลต่อคนรอบข้างด้วยอันนี้คือดีที่สุดเลยค่ะดีมากๆค่ะ ค่ะแล้วก็ เคสนี้นะคะเป็นเพื่อนพยาบาลที่ประทับใจ เพื่อนคนนี้ก็ลูกสาวที่มาด้วยนะคะลูกสาวของเพื่อนค่ะก็เขาอะค่ะเป็นพยาบาลที่เป็นเพื่อนกับหนูนะคะแล้วก็หนูหลังจากหนูลาออกเราก็มีการคุยกันตลอดเขามีปัญหาในเรื่องของอ้วนน้ำหนัก72กิโลสัปดาห์หน้าเขาจะให้แพทย์อะค่ะจะทีทยาก็คือจะให้ยาลดไขมันแล้วซึ่งอายุขนาดหนูแค่หนู38นะคะค่ะเพื่อนก็38ทีนี้คุณหมอจะให้ยาลดความดันกับละลายไขมันเขาก็เลยรีบโทรหาหนูค่ะหลังจากนั้นก็หนูก็จัดชุดให้เลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะใช่ค่ะจัดให้เพื่อนไปก็1เดือนนะคะน้ำหนักเขาก็ลงมาประมาณ4กิโลก็ไม่ ขอบคุณค่ะแล้วก็ คุณหมอก็งดยาเลยค่ะไขมันเนี่ยค่ะคือเป็นผลแลบนะคะที่เขาส่งมาให้หนูดูเขาบอกว่าเธอฉันดีใจมากดีขึ้นทุกอย่างหลังจากจะได้รับยาจากคุณหมอค่ะ ก็งดเลยคุณหมองดแล้วคุณหมอก็อึ้งว่าทำได้ยังไงภายใน1เดือนก็ลงมา4กิโลแล้วคือประเด็นคือรอบพุงรอบเอวค่ะก็ลดไขมันในเลือดก็ลดค่ะ เพราะเขาก็เป็นเสาหลักค่ะเป็นลูกสาวที่ดูแลทุกอย่างแล้วทีนี้การที่เป็นเสาหลักคือเราเป็นอะไรไม่ได้ก็มีลูกสาวเหมือนกัน2คนค่ะอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งเคสของหนูที่ได้ดูแลเพื่อน อันนี้เนาะ เป้าหมายล่ะคะเป้าหมายตอนนี้ก็อยากเป็นเพชรในเร็ววันค่ะ แล้วก็จะบอกต่อสิ่งดีๆกับทุกๆคนนะคะคือเราไม่ได้ต้องการเสนอขายก็จะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าอยากเล่าให้ฟังอยากอะไรให้ฟังแต่ว่าบุคลิกส่วนตัวน่ะเป็นคนชอบเก็บภาพตัวเองโน่นนี่นั่นก็จะลงรูปในสตอรี่อะไรไปเรื่อยๆคือมันทำเป็นกิจวัตรจนไม่ได้แบบทำให้เราเซ็งหรือเบื่อ พอเพื่อนเห็นพออะไรเห็นเขาก็จะทักมาหลังไมค์ว่าหญิงแกทำยังไงแกอะไรยังไงค่ะก็เป็นกลายเป็นบอกต่อก็กลายเป็นพยาบาลนอกเครื่องแบบโดยอัตโนมัติค่ะ <laughs> ถึงแม้ไม่ได้เป็นพยาบาลแต่ก็แบบได้บอกความรู้ต่อคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนก็ตามอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ